ตอนนี้ได้ ติดตั้ง ระบบไม้กั้นนะครับ นี่ไม้กั้นนอนแองแมงอยู่นี่ แล้วก็กำลังเดินสาย ตัวนี้เป็น reader ตัวอ่านนะครับ ตัวนี้เป็น ทำฐานเพื่อวางไม้กั้นนะครับ แล้วก็เดินสายไฟพร้อมสายแลนมาเรียบร้อย อันนี้เป็น เดินสายไปหัวอ่านขาออกนะครับ อันนี้มีเข้าออกทางเดียว ตรงนี้ ฝังลูปตรวจสอบรถ เข้าออกนะครับ ก็ เป็นระบบลานจอดรถ กั้นไว้ ก็คือขาเข้าตรงนี้นะฮะ ขาออกไอ้ท่าบัตรตรงโน้น ตรงนี้นะครับ ขาเข้าก็ไอ้ท่าบัตรตรงนี้ ตอนนี้กำลัง ดำเนินการติดตั้งอยู่นะครับ